สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พูดแล้วมีผู้ใหญ่รอจริงไหม อัจฉริยะ เผยแล้ว มีผู้ใหญ่ระดับสูงรอแตงโมนิดาอยู่ที่โรงแรมจริงหรือเท็จ 5 มิถุนายน นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube โคนันเผยความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาว โดยระบุว่า 7 มิถุนายนนี้เวลา 10 นาฬิกาตนจะพาคุณแม่พนิดาไปพบตำรวจไซเบอร์เพื่อเป็นพยาน 8 มิถุนายนเดินทางพบอัยการภาคหนึ่งยื่นข้อร้องเรียนให้มีการตรวจสอบคราบเลือดบนเรือใหม่หลังจากทีมของตนพบคราบเลือดบริเวณเบาะด้านขวาของหัวเรือ นายอัจฉริยะกล่าวถึงกระแสที่มีข่าวออกมานับตั้งแต่แตงโมตกเรือว่ามีการพาแตงโมไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งพบผู้ใหญ่ระดับสูงยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเฟคนิวส์มีการมโนเขียนแผนที่อะไรต่างๆขึ้นในความเป็นจริงเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ระดับสูงแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ